พ่อใหญ่สี
ว้าว
เฮ็ดหยังเด้อจ้า
นี่เขาเพิ่นว่า เกาลัดอีสานนี่
เกาลัดอีสาน
หรือว่าบักบกนี่นะ ขั่วบก
ขั่วหมากกะบก คือหลายแท้
เอามาหลายเนาะ แม่เพิ่นฝากมา ผู้นี้มาขั่ว ไปแบ่งแล้วผู้ขายกับข้าวนะ
อ๋อ
โอ้ เกาลัดอีสานนี่คักว่านี่ นี่สีลงมือเองนี่ อ้าว
นี่สีลงมือเองเด้อพี่น้องเอ้ย
อู้ เราคิดฮอดบ้าน มันขั่วบกนี่หั่นน่ะ
อย่าคนหลายติแหละ
มันใหม่แล้วคนหลาย
ยังบ่ทันกรอบ เพิ่นยังสีขั่วหมากกะบก
เกาลัดอีสานนี่ห่อหนึ่งนี่มัน
บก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 
ให้มาก พี่สีเอาไปขั่วได้ป่ะ
พาเพื่อสิได้เนาะ พายากเลย
นัวบ่ล่ะ
ตอกยากเลยนี่
นัวบ่เคยต่อย
ขั่วไปโลดมันบ่ไหม้ดอก
บ่ไหม้แต่ก็แก๊กๆหรอกๆ
ใส่เกลือซื่อ
ข้างในแบบคือบักขามนี่ กรอบไหมเนี่ย
ยังบ่ทันได้ที่ ชิมอีก
โอ้ หมดค่าทุกกระทะพอดีนี่
เอาหมากกะบกมาฝากพี่น้องเลย
เก็บที่ห้างงัวเป็น
เสพกะหางงัว
กะห้างงัว
เสพกะหางงัว
งัวมันกินมากแล้วมันค่ายอยู่ห้างงัว ทำนี่ละเนี่ยฝากมาให้ที่ของลูกชายเรา
ชิมอีกก่อน
โอ้
กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ตำกินกับข้าวเหนียว ขั่วหมากกะบก หมากบกจกกลางนา หมากบก มาจากร้อยเอ็ด บ่ มาจากไหน หรือจากสุรินทร์
แอฟริกา
แอฟริกา
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ใต้
ขั่วไปนำซิมไปนำมันอีกนัวบ่ เกลือใส่น้อย
หมอนี่เกลือหมากหลายอยู่ก้นมันนี่นี่
นัว
ถ้าอยากให้มันนัวใส่น้ำ
เอ้ย น้ำมันเคยเป็นขั่วบ่เนาะ
เอาใส่น้ำอุจุหน่อยหนึ่ง เห็นบ่เต็ม อีหยังอะเต็มอยู่ค่ะ มันเป็นเกลือบ่น่ะ เต็มอยู่ก้น โอ้ โอ้ เอาชิมอีก คือล้างของเร็วแถวนี้
เดี๋ยวผมจะง่วงหน่อยวางครับ
จักโมงแล้ว เอามาจากแอฟริกาใต้
แอฟริกาฬสินธุ์
แอฟริกาใต้ละสิน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ดินดำน้ำซุ่ม
ดินดำน้ำโคลน
ปลาคอบอนคือแข่แกงหาง
อิหยังก็
ปลาคอบอนคือแข่แกงหาง กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ปลาคอบอน
คือแข่แกงหาง
คือพ่อใหญ่สีแกงหาง
โอ้ย โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย ว่าอยากกิน สามช้อน 10 บาท สนใจติดต่อได้
โอ้ กินฟรีนี่แล้ว กินได้เสียเงิน
ถามขวดได้ยินนะ ถามมาดินใส่นะ มันก็ดินอะไรวะเนี่ย นี่กี่เท่าก็ได้เนาะ
ฟรี กินฟรี นี่ละคนขัวอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ นี่หมากกะบกจกกลางนา จกบ่ได้ จกได้อีกคือเก่า เท่านี้แหละจ้า
เอาละ อีสานคนน่ะ คนน่ะ หัวฮ้อนแห้ง แต่เขาแก๊กๆ หรอก
แตกซื่อๆ ขัวมันใหม่ๆ มันจั่งแซ่บ
ขม
บ่ขม เชื่อผู้นี้